สวัสดีครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังมาคุยกันถึงเรื่องของการ demo นะครับ เป็นการ demo กลุ่มนะครับ รอบนี้เนี่ยจะเป็นการคุยถึงตัว iPad นะครับทำยังไงที่จะทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิมด้วยตัว iPad ที่มีใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้เลยก็ให้ต้อนรับลูกค้าแล้วก็เชิญชวนลูกค้าให้เข้าร่วมสาธิตแบบกลุ่มนะครับ แล้วก็เริ่มทำการสาธิตให้เริ่มจากการเน้นพวกดีไซน์และก็ความอเนกประสงค์ของ iPad ก่อนนะครับ วิธีการสาธิตก็คืออให้ลูกค้าเนี่ยถือ iPad แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความบางความเบานะครับ แล้วก็ให้พูดทำนองว่า iPad เนี่ยมันพกพาสะดวกแล้วก็เหมาะกับการทำสิ่งต่างๆได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ให้เราลองเปิดตัวแอปรูปภาพนะครับ เลื่อนไปที่ ตัวอัลบั้มของฉันนะครับ ในเครื่อง demo นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพจาก อัลบั้ม Great Shot ด้วย แล้วก็โชว์ถึง ความสวยงามที่น่าทึ่งเมื่อดูภาพบนจอ Retina ที่มีความละเอียดสูงบน iPad นะครับ แล้วก็ดีไซน์แบบหน้าจอทั้งหมดขนาดใหญ่เนี่ย ลูกค้าก็จะมีพื้นที่เหลือเฟือในการทำงานเอกสารหรือจดบันทึกแล้วก็ดูภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ลองไปเปิดตัวแอป Pages นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์เอกสารที่เป็นอ่า Farmer Market พวกนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้เราพูดถึงความง่ายในการที่จะสร้างเอกสาร แล้วก็การทำเอกสารออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการสร้างพื้นที่ทำงานแบบเฉพาะตัวด้วยการจัดการให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ย iPad เนี่ยมันสามารถทำงานหลายอย่างพร้อมกันเป็นเรื่องง่ายนะครับ โดยตัวจัดให้อยู่ตรงกลางเนี่ยจะช่วยเราสร้างพื้นที่ทำงานในฝันของเราได้นะครับ ให้เราเนี่ยหมุน iPad ให้อยู่ในโหมดแนวนอนนะครับ แล้วก็ บอกว่าตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางเนี่ยจะสร้างหน้าต่างที่ซับซ้อนกันเพื่อให้เราสามารถทำงานกับหลายๆแอปได้นะครับ ทีนี้เนี่ยให้สาธิตวิธีการเปิดศูนย์ควบคุม แล้วก็เปิดใช้ งานตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางให้เห็นนะครับ ให้เราเนี่ยลองลากเส้นโค้งที่มีสีเข้มที่มุมนะครับ เพื่อแสดงวิธีการปรับขนาดหน้าจอในหน้า ในหน้าต่างของแอป Pages พวกนี้ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าแอปที่เปิดล่าสุดเนี่ยจะปรากฏทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้เราลองเปิดข้อความแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าแอป Pages เนี่ยมันเคลื่อนไปทางซ้ายยังไงนะครับ ก็คือแอปใหม่จะมาจากทางขวา แอปเก่าก็จะอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็แตะสลับที่แอป Pages เพื่อสลับกลับไปนะครับ แล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวจัดให้อยู่ตรงกลางเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยปรับแต่งพื้นที่การทำงานได้อย่างตรงความต้องการนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเปลี่ยนไปใช้แอปอื่นเนี่ยหน้าต่างจะจัดกลุ่มเหมือน เวลาที่เราปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ลองแสดงให้ลูกค้าดูนะครับ โดยการลากข้อความจากด้านซ้าย แล้วก็ไปวางข้างหน้า ไปวางในหน้าต่าง Pages ก็ได้นะครับ แล้วก็จัดเรียงหน้าต่างใหม่ให้อยู่ข้างๆกันพวกนี้ แล้วก็ลองเปิดแอปรูปภาพ แล้วก็ชี้เห็นว่า Pages เนี่ย แล้วก็ข้อความเนี่ยย้ายไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็จัดกลุ่มไว้อยู่ด้วยกัน ส่วนเราก็จะโฟกัสอยู่ที่แอปรูปภาพด้านขวานั่นเองประมาณนี้นะครับ อ่าต่อเนื่องจากอ่า ต่อเนื่องจากอันเมื่อกี้นะครับ ก็คือให้เราลองเนี่ยเพิ่มรูปภาพลงไปในเอกสารหรือในข้อความนะครับ ให้เราเนี่ยลากข้อความออกไปทางด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ แล้วก็ลากรูปภาพที่อยู่ถัดจาก Pages เนี่ย อ่าจาก ลากรูปภาพที่อยู่ถัดจาก Pages นะครับ โดยการจัดหน้าต่างทั้งสองข้างไว้ข้างกันนะครับ อ่าก็คืออ่าอาจจะ เอาทาง Pages หรือข้อความเนี่ยไปอยู่ทางซ้ายก็ได้ แล้วก็ แตะแก้ไขในแอป Pages นะครับ แล้วก็แตะรูปภาพในเลือกในอัลบั้ม Great Shot สักอันนึง แล้วก็เลือกรูปภาพที่เป็นแปรงทาสีอ่าเลือกรูปรูปเลือกแบบรูปภาพเป็นแปรงทาสีนะครับ แล้วก็แตะรูปแปรงทาสีนั้นค้างไว้สักครู่นึงครับ จะเห็นว่าอ่ามันจะมีกรอบรอบแปรงขึ้นมานะครับ ให้เราลากแล้วก็วางแปรงทาสีลงในเอกสาร Pages นะครับ แสดงให้ลูกค้าเห็นวิธีการปรับขนาดแล้วก็ปรับตำแหน่ง แล้วก็บอกว่าลูกค้าเนี่ยยังสามารถดึงตัวแบบออกจากวิดีโอเพื่อใช้ในเอกสารหรือแชร์กับเพื่อนได้อีกด้วยนะครับ จากนั้นให้เราลากตัว Pages เนี่ยไปทางซ้าย แล้วก็ลากแอปข้อความกลับไปทางตรงกลางนะครับ เพื่อเปิดข้อความอะไรก็ได้ ทีนี้พอกลับมาที่แอปรูปภาพเนี่ยให้เราไปที่ประเภทสื่อนะครับ ด้านล่างแล้วก็เลือกวิดีโอ แล้วก็ลองเล่นวิดีโอแล้วก็หยุดชั่วขณะณเวลาใดเวลานั้นก็ได้นะครับ ก็คือให้เล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วก็กดหยุดนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนด้านบนอีกครั้งหนึ่ง อ่าทำการขั้นตอนที่เราทำไปเมื่อกี้อีกแป๊บอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดึงตัวแบบออกจากวิดีโอแล้วนั้น จากนั้นเนี่ยเราก็ลากแล้วก็วางลงในข้อความนะครับ อ่าก็หลักๆก็จะเป็นการพูดถึงการ ใช้งานตัว iPad ให้มีประสิทธิภาพขึ้นในการจัดการให้อยู่ตรงกลาง จัดหมวดหมู่อย่างแอปที่อ่าอย่างรูปภาพที่เห็นตัวตัวอย่างนะครับ ก็คือจะมีกลุ่มของแอปพลิเคชันอยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็ แอปที่ตรงกลางจอเนี่ยเป็นแอปที่เรากำลังโฟกัสนะครับ ด้วยคุณสมบัติ การจัดให้อยู่ตรงกลางพวกนี้ของ iPad นะครับ เพื่อที่จะโชว์ว่าตัว iPad เนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกชื่นชอบไอ้ตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วก็จะได้เรื่องของการ มุมมองแบบ Visual Lookup นะครับ เพื่อดึงตัวแบบออกจากภาพถ่ายพวกนี้ด้วย ยังไงก็ ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ แล้วก็ แนะนำลูกค้าให้ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นฟีเจอร์สำหรับ iPad รุ่นใหม่ๆที่มีประโยชน์มากเลยนะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ